สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่าน คลิปนี้มาให้ทัศนวิเคราะห์วิจารณ์มวยหลังชั่งน้ำหนัก เช็คตัวนักมวย ทัศนะมวยรักมวยชอบ ในรายการศึก PPTV เกียรติเพชร ท็อปคิงซูเปอร์ไฟท์จะขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ 13 ธันวาคม ปี 68 จัดที่สนามมวยอ้อมน้อยนะครับ ช่อง PPTV 36 ถ่ายทอดสดเวลาประมาณ 14นาฬิกา30 นาทีเป็นต้นไป วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะมวย เพื่อเป็นแนวทางให้แฟนมวยนำไปประกอบการลงทุนกันนะครับ เดี๋ยวดูคู่มวยกันครับ 4 คู่หลักๆของรายการมีใครขึ้นชกกับใครกันบ้าง คู่ที่หนึ่งของรายการจะเป็นมวยแก้มือล้างตากันอีกครั้งหนึ่ง อิริฟานโอมสุราษฎร์ธานี ชกกับมหัศจรรย์พุ่มพันธุ์ม่วง 100 ปอนด์ คู่ที่ 2 เป็นเพชรมรกตศิษย์สองพี่น้อง ชกกับเพชรสิงห์ขอนสอสมานการเมนต์115 ปอนด์ คู่ที่ 3 เป็นฟ้าบุญมีสอดำเนิน ชกกับรักชุมพรท่าแซะยาสัตว์ 119 ปอนด์ คู่ที่ 4 เป็นพระเอกนำรายการ ดาบดำปตททองทวี ชกกับเด็กดอยทีเอ็นมวยไทยยิม 124 ปอนด์ ก่อนไปให้ทัศนะวิเคราะห์วิจารณ์มวย ผมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีในการทำงานช่องชี้มวยเด็ดทีเด็ดมวยตู้ด้วยนะครับ มาเริ่มวิเคราะห์มวยกันเลยครับ คู่ที่หนึ่งของรายการเป็นมวยใหม่ๆดาวรุ่งทั้งคู่เลย แก้มือล้างตากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีริฟานโอมสุราษฎร์ชกกับมหัศจรรย์พุ่มพันธุ์ม่วง 100 ปอนด์ อีริฟานโอมสุราษฎร์มวยดาวรุ่งจากสุราษฎร์ธานีนะครับ ประเภทมวยครบเครื่องบู๊สู้ดีขยันมีนอกมีในนะครับสามไฟต์หลังชกไว้ชนะคะแนนมหัศจรรย์อวุธอุดรที่อ้อมน้อย แล้วมาชนะนอกยก4เพชรสยามนายกต่อสวนแตงที่สุราษฎร์ธานี ล่าสุดแพ้คะแนนกุมารทองทอย่านดินแดงที่สุราษฎร์ธานี วันที่ 9 ตุลาคมปี 68 ครับ ช่วงหลังไปต่อยแถวสุราษฎร์แถวภูทรนะ คู่ชกเป็นคู่ปรับเก่ากันมหัศจรรย์พุ่มพันธุ์ม่วง มหัศจรรย์อวุธอุดรเพชร40,000คนเดียวกัน น้องชายตำนานสยามนะครับ มวยนครศรีธรรมราชนะประเภทฝีมือครบเครื่อง นอกได้ในดีเตะตั้งขวางคาดีสามฟอร์มหลังชกไว้แพ้คะแนนจงรักเกียรติทรงฤทธิ์ที่ตะวันนา แล้วมาชนะคะแนนซุปเปอร์บอลทอเมืองเสมาที่ตะวันนา ล่าสุดชนะคะแนนดินเนื้อเงินวันของโอม WKO ที่เวทีมวยตะวันนานะครับ 17 ตุลาคมปี 68 ที่ผ่านมา คู่นี้เคยเจอมาหนึ่งครั้งเป็นฝ่ายแดงครับอีริฟานชนะมานะ วันนี้มหัศจรรย์มาแก้มือครับ พูดถึงกระดูกมวยเมืองกรุงเนี่ย มหัศจรรย์จะชกอยู่เมืองกรุงเป็นประจำนะครับทางด้านของอีริฟานช่วงหลังต่อยแถวสุราษฎร์แถวภูทรน่ะ เมื่อเปรียบเทียบไปแล้ววันนี้ออกไปที่มหัศจรรย์นะมวยที่เคยแพ้มา ได้สูงได้ลอยกว่านิดนึง วันนี้แก้เกมมาดี ดักเตะ ดักต่อย ดักเสียบ ดักแทงคนนี้มองว่าดีกว่าจะบทชนะอีริฟานโอมสุราษฎร์ย้ำล้างแค้นได้นะครับ คู่ที่หนึ่งของรายการชอบไปที่มหัศจรรย์ คู่ที่สองของรายการเพชรมรกตศิษย์สองพี่น้องชกกับเพชรสิงห์ขอนสสมานกาเมน115 ปอนด์เพชรมรกตมา 115.2 ลดไปจุด2เพชรสิงห์ขอนมา 114.6 ขาดไปจุด4เพชรมรกตศิษย์สองพี่น้องเพชรมรกตโรงเรียนราชวินิตบางแก้วคนเดียวกัน 15 ปีมวยสระแก้วซ้อมอยู่42พี่น้องนะครับ 172เซนติเมตรประเภทมวยเข่าสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บดักเสียบดักแทงรอรับมาตีก่อนแทงยัดไส้บูสู้ดีขยัน แต่ปลายๆมันไม่ค่อยดีนะครับสามไฟหลังชกไว้แพ้น็อกยก3ให้กับประตักทองคำซีบีมวยไทยที่อ้อมน้อย แล้วมาพลิกชนะน็อกยกที่3ซุปเปอร์แบงค์ค่ายสุศักดิ์มนตรีที่ตะวันนา ล่าสุดแพ้น็อกยก5ให้กับเจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สที่อ้อมน้อยวันนั้นโดนนับ8ไปก่อนนะยกที่3วันที่20 กันยายนปี68ที่ผ่านมาคู่ชกเป็นเพชรสิงห์ขอนสสมัยกาเมนสิงห์ขอนสมนพิชิตคนเดียวกัน17 ปี168เซนติเมตรมวยสุรินทร์สสมัยกาเมนประเภทมวยบู๊ครบเครื่องเปิดเกมเตะขาและหมัดสาดแข้งบู๊สู้ดีขยันเดินเสียบเดินแทงสามไฟหลังนี่แพ้รวดเลยก็มีแพ้คะแนนฟิลพดุงชัยมวยไทยที่ช่องเจ็ดสี จากนั้นก็มาแพ้คะแนนพรเพชรสราชภูมิที่อ้อมน้อยล่าสุดแพ้คะแนนพรเพชรสราชภูมิอีกครั้งที่อ้อมน้อย8 พฤศจิกายนปี68ที่ผ่านมาคู่นี้การผ่านมวยไม่หนีเท่าไหร่นะผ่านมวยใกล้เคียงกันนะครับเพชรมรกตเป็นรุ่นน้องแต่ผ่านมวยถือว่าใช้ได้เลย รูปร่างเนื้อตัวเพชรมรกตจะสูงลอยกว่านะครับคู่นี้ฟอร์มช่วงหลังไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับแพ้มาซะมากกว่านะ วันนี้เมื่อเปรียบเทียบไปแล้วผมออกชอบเพชรมรกตได้เปรียบรูปร่างสูงยาวกว่าสามารถเข้าก่อนได้นะแต่ปลายแต่ตัวลงทุนด้วยเพราะเพชรมรกต เกมยาวปลายโดนคู่สู้บทบี้หนักมียุมีย่นนะครับวันนี้ชอบไปที่สรีระรูปร่างได้สูงได้ลอยกว่าดักศาสตร์ดักแทงน่าจะบทชนะเพชรสิงห์ขอนไปได้นะครับคู่ที่2ของรายการชอบให้เพชรมรกตต้นเข้าก่อนได้จะชนะเพชรสิงห์ขอนสอสมานกาเมนคู่ที่3ของรายการฟ้าบุญมีสอดำเนินชกกับรักชุมพรท่าแซยาสัตว์119 ปอนด์ฟ้าบุญมีมา 118.8 ขาไปจุด2รักชุมพรมา 118.8 ขาไปจุด2เท่ากันฟ้าบุญมีสอดำเนินฟ้าบุญมีเบิร์ดรังสิตคนเดียวกัน26 ปี160เซนติเมตรมวยสระแก้วซ้อมอยู่สอจเล็กเมืองนนท์ประเภทมวยทางขวาฝีมือครบเครื่องเดินเปิดเกมเตะขาได้หมัดวงในปราบัตตีหมัดศอกแรงสามไฟหลังชกไว้ชนะคะแนนรุ่งเรืองเล็กนิ่มทีเอ็นมวยไทยที่ราชดำเนินนะครับแล้วมาแพ้นอกยก4ให้กับแอโร่ไรซิ่งมวยไทยที่ราชดำเนินล่าสุดแพ้คะแนนดินเนื้อทองหมู่วง191ที่โคราชนะครับนครราชสีมานะ12 สิงหาคมปี68คู่ชกเป็นรักชุมพรท่าแซยาสัตว์จากตาเล็กเงาะบางกะปิคนเดียวกัน29 ปี163เซนติเมตรวันนี้ได้สูงได้ลอยกว่านิดนึง มวยจังหวัดชุมพรซ้อมอยู่ท่าแซยาสัตว์ประเภทมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเก่าเกมผ่านมวยดีบูสู้ดีขยันสามไฟหลังชกไว้แพ้น็อกยก2ให้กับพรพิทักษ์สวัสดิชิต8ริ้วที่อ้อมน้อย แล้วมาชนะคะแนนเพชรจักรจันทร์ช.5 พยัคฆ์ที่จังหวัดชุมพร ล่าสุดเสมอกับหลานยาแก้วก็ชี้มวยชอบที่อ้อมน้อยนะครับ18 ตุลาคมปี68ที่ผ่านมา คู่นี้เก่าเกมผ่านมวยดีทั้งคู่เลยนะครับลูกหนักลูกแรงอยู่ที่ฟ้าบุญมีนะส่วนจังหวะฝีมืออยู่ที่รักชุมพรนะครับเมื่อเปรียบเทียบไปแล้ววันนี้ชอบไปที่รักชุมพรนะ ลุ้นเบียดไปท้ายๆน่าจะดูดีกว่านะครับผมมองว่าความเชื่อถือดูดีกว่าโบสู้ดีขยันลุ้นเบียดไปท้ายๆจะชนะฟ้าบุญมีนะครับคู่ที่3ออกชอบไปที่รักชุมพรคู่ที่4เป็นคู่เอกในรายการสัปดาห์นี้ดาบดำปตททองทวีโชคกับเด็กดอยทีเอ็นมวยไทยยิม124 ปอนด์ดาบดำมา 104.8 ลดไปจุด8เด็กดอยมา 125 ลดไป 1 ปอนด์ดาบดำปอทอทองทวี ดาบดำกระเป๋าลิงกี้ ดาบดำเพชรสมนึกคนเดียวกัน 25 ปี 165 เซนติเมตร มวย101นะครับซ้อมอยู่ค่ายมวยเพชรสมนึกที่101ประเภทมวยเข่าบู๊ต้นๆก็มีเตะขาตะหมัดนะ เอาวันหนักแรง วงในเหนียวแล้วรับมาตีปั้มตีกวางแทงมีหมัดมีศอกเสริมนะครับ เก๋ากีผมวยดีสามไฟหลังชกไว้ชนะคะแนนรุ่งเพชรเพชรเจริญที่ช่องเจ็ดสี และมาแพ้นอกยก2แสนวริศเบนซ์พระราม2ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ล่าสุดชนะคะแนนลูกนางเล็กนุ่มนิ่มทีเอ็นมวยไทยที่อ้อมน้อยนะครับ 19 กรกฎาคมปี 68 ที่ผ่านมา คู่ชกเป็นเด็กดอยทีเอ็นมวยไทย เด็กดอยสิทธิ์เจดาคนเดียวกัน 27 ปี 165 เซนติเมตร วันนี้สูงลอยกว่านิดนึงนะครับ มวยจากประเทศพม่านะซ้อมอยู่ทีเอ็นมวยไทยประเภทมวยซ้ายบู๊เปิดเกมเตะขาหมัดเจาะยางอาวุธหนักแรง เดินบู๊เดินชนนะครับสามไฟหลังชกไว้ชนะคะแนนเทิดเกียรติสิทธิ์เจการที่ราชดำเนิน แล้วมาแพ้คะแนนทหารเอกนายกเอท่าสาราที่อ้อมน้อย ล่าสุดพลิกแพ้นอกยก3ให้กับไก่ทองพิยูพระใบที่ช่องเจ็ดสี วันที่ 9 พฤศจิกายนปี 68 ที่ผ่านมา คู่นี้มวยต้นจัดหนักแรงทั้งคู่เลยนะครับ เพอๆบางทีอาจจะเป็นครบ 5 ยกนะ อยู่ที่ว่าใครจะพลาดจะล่วงนะครับ กระดูกมวยความเก๋าการผ่านมวยอยู่ที่ดาบดำเก๋าเกมผ่านมวยเบอร์ใหญ่มามากกว่านะครับ ส่วนมวยชกอยู่ประจำช่วงหลังมีรายการต่อเนื่องกว่าอยู่ที่เด็กดอยนะ สภาพร่างกายปลายๆมองว่าเด็กดอยจะดูดีกว่านะครับ แต่กระดูกมวยการผ่านมวยเป็นรองนะ วันนี้เปรียบเทียบไปแล้วออกชอบไปดาบดำนะครับ มวยทรงนี้ผมมองว่าดาบดำไม่กลัวนะ ประเภทขาแรกขาลุยเหมือนกันนะเดินบทเดินบี้เข้าไปจะใส่ความเก๋าบทชนะเด็กดอยนะครับ คู่ที่4เป็นพระเอกนำรายการชอบให้ดาบดำมาสรุปผลกันอีกครั้งหนึ่งมารักมวยชอบศึกมวยไทยเกียรติเพชรวันเสาร์นี้นะครับ คู่ที่1ชอบวิมหาสัจจันจะชนะอีลีฟานล้างแค้นได้นะครับ คู่ที่2ชอบเพชรมรกตสูงลอยกว่าจะชนะเพชรสิงห์ขอน คู่ที่3ชอบไปรักชุมพรล้มเบียดไปท้ายๆจะชนะฟ้าบุญมี คู่ที่4ชอบให้ดาบดำเก๋าเกมกว่าจะชนะเด็กดอยนะครับ ก็จบไปแล้วครับบทวิเคราะห์วิจารณ์มวยให้ทัศนมวยในรายการศึกมวยไทยเกียรติเพชรประจำวันเสาร์นี้ ขอให้แฟนมวยทุกท่านนำข้อมูลตรงนี้ไปเปรียบเทียบวิเคราะห์อีกทีหนึ่งเข้าดูตัวก็ซื้อขายถึงตัวกินสองข้างด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านโชคดีมีชัยอย่าเจ็บอย่าจน ผมกันปืนโตชี้มวยเด็ดทีเด็ดมวยตู้ ขอสวัสดีแฟนมวยทุกท่านผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยสวัสดีครับ